สวัสดีค่ะ หากท่านไม่มีเวลาทำบุญตักบาตรกรวดน้ำในเวลาเช้า ทางเรายินดีเป็นสะพานบุญให้ค่ะ เราเป็นร้านขายข้าวอยู่ในตลาดซอยเทคนิคบางแสน ขายข้าวทุกวัน ในทุกๆเช้า จะมีพระสงฆ์ออกบิณฑบาตผ่านหน้าร้านทุกเช้า ทางร้านทำบุญตักบาตรเป็นประจำ จึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญร่วมกันค่ะ เช่นทำบุญตักบาตรวัดเกิด ทำบุญตักบาตรให้พ่อแม่ ทำบุญตักบาตรให้เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทำบุญตักบาตรกรวดน้ำสร้างบุญกุศล พระที่ออกบิณฑบาตทุกเช้า เช่น พระวัดเขาดินพระวัดจรุนราชพระวัดบางเป้ง ชุดใส่บาตรจะมีอาหารพร้อมน้ำเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท หากลูกค้าจะให้ใส่ปัจจัยอะไรเพิ่ม บอกเราได้ค่ะ เช่นยาต่างๆ หากท่านใดสนใจทำบุญตักบาตร สามารถติดต่อทางเราได้ค่ะ เบอร์โทร คุณแอน ศูนย์ แปด เก้า หก แปด หก หก สาม หนึ่ง สอง ไอดีไลน์ Up to You Shop ร้านอยู่ซอยเทคนิคบางแสน ใกล้จตุจักรชลบุรี ค่ะ